Boys love girls who don't give a fuck. What? Boys love girls who don't give a fuck. Boys love girls who work way too much. Boys love girls who don't pick up their calls. Boys love girls. They do. Boys love girls. He like it when I work a lot. He love it when he know I'm getting paid. He like it when I work a lot. When I'm on a job, probably because he knows I never say. He like it when I work a lot. He love it when he getting
สวัสดีค่ะ พวกเรา
He like it when I work a lot.
Jorin Aheye โฟร์อีฟค่ะ
He love it when he know I'm getting paid.
Taaom โฟร์อีฟ ค่ะ
He like it when I work a lot.
Hannah โฟร์อีฟค่ะ Mind โฟร์อีฟค่ะ
Probably because he knows I never say.
Punch โฟร์อีฟค่ะ Fai โฟร์อีฟค่ะ
Love girls who don't give a fuck.
คดีเด็ด
เรื่องนี้ไปดูกอล์ฟกีฬายอดฮิตที่อยู่ๆก็ไม่เท่
สวัสดีครับกับผมนายโกวิทเขียวเองตะเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยลำปาง สนามไดกอล์ฟแห่งหนึ่งในตัวเมืองลำปางนะครับ
นี่เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่สนามกอล์ฟแห่งนี้ครับลูกค้าก็เข้ามาไดกอล์ฟกันตามปกติก็กำลังสนุกเลยล่ะครับเฮ้ยเด็กเก็บลูกกอล์ฟทำไมตัวเล็กขนาดนั้นนะเฮ้ยนั่นมันไม่ใช่เด็กนั่นมันลิงลิงหลุดเข้ามาในสนามกอล์ฟเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหลุดเข้ามาได้ยังไงวะเนี่ยเอาตายแล้วตายแล้วจับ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 เอาตะข่ายมาจับโอ้โหตะข่ายทั้งหนักทั้งลุ่มล่ามมันจะได้เรื่องได้ยังไงถ้าไม่ได้เรื่องก็ต้องนี่เลยครับสุ่มไก่ไอ้ลิงด้วยไม่ใช่ไก่เอาสุ่มมาจับมันจับได้ยังไง นั่นดูสิดูสิมันวิ่งหนีแล้วมันหนีแล้วเฮ้ยแล้วมันจะหนีไปไหนของมันเนี่ย อ๋อมาดูพี่เขาได้กอล์ฟนิดหนึ่งครับพี่เขาวงสวิงสวยมากเลยครับเลยอยากจะเป็นไทเกอร์จ๋อกับเขาบ้าง เฮ้ยนี่เขาสำหรับให้คนเล่นกอล์ฟไม่ใช่ให้ลิงเล่นเอาจับจับจับนั่นนั่นมันหนีมาข้างนอกแล้วอันตรายอันตรายนะเจ๊เอาเอาเจ๊รีบขึ้นรถดิลิงหลุดลิงหลุดเดี๋ยวมันกัดเอาเอานั่นไงนั่นไงมันกัดแล้วกัดแล้วหนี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  อ้าวเฮ้ยหนีไปไกลๆดิมันเล่นอะไรอยู่หลังรถเอาหนีไปดิเปิดประตูเปิดประตูไอ้ใครมาล็อกรถตอนนี้วะเนี่ยไอ้คนข้างในนี่แกเห็นแก่ตัวมากเลยนะดันล็อกรถหนีลิงแล้วฉันน่ะอยู่ข้างนอกแล้วฉันจะทำยังไงเฮ้ยเปิดสิเว้ยโอ้ยดูสิเจ้าจ๋อทำเขาเดือดร้อนแล้วหายไปไหนเนี่ย นั่นมานั่งเป็นลิงหลอกเจ้าอยู่นี่เองไม่ต้องมาทำหน้าทะเลนเลยนะแล้วพอจะเข้าไปจับแกก็หายไปหายไปไหนเนี่ยอ๋อมานั่งเป็นลิงหลอกไก่แทนเลยอะไรเนี่ยจ๋อเดี๋ยวเป็นลิงหลอกเจ้าเดี๋ยวเป็นลิงหลอกไก่แล้วมาเฝ้าไก่ทำไม โอ้ยท้องมันร้องอ๋อแกหิว ดูสิไก่ตกใจตะกายกรงกันให้วุ่นเลยครับเนี่ย โอ้โห ลักษณะนี้คงจะหิวจริงๆ ถึงกับแทะกระเป๋าแล้วครับ ถ้ารู้ว่าหิวอย่างนี้ก็ง่ายครับ เขาก็ใช้อาหารล่อ แกก็เข้าไปในกรงเองง่ายๆ อย่างนี้แหละครับ เรียบร้อย แล้วแกก็ได้ของกินอิ่มหนำสำราญสบายใจ เห็นมะจ๋ออยู่ในกรงอย่างนี้ก็สบายดี ไม่ต้องไปวิ่งให้คนอื่นเขาตื่นเต้นอย่างนี้ โอ้โหโอ้โหมันกัดไว้
ลิงตัวนี้จะวิ่งไปกัดผู้หญิงเสื้อสีส้มคนหนึ่งแล้วก็วิ่งหนีสุดท้ายกว่าจะหลอกล่อจับได้สำเร็จพอเจ้าหน้าที่ให้อาหารทานจนอิ่มนะครับเจ้าลิงก็สงบลงได้
ที่หลังหิวก็ไปร้านสะดวกซื้ออย่ามาสนามกอล์ฟกว่าจะได้กินตั้งนาน
ขอขอบคุณคุณโกวิทเขียวอินตะ เจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยลำปาง เรื่องไทเกอร์จ๋อ
Boys love girls who don't give a fuck.
The Guitar Mag Music Inspiration Magazine.
And boys love girls who don't pick up their call. And boys love girls. They do. Boys love girls. He like it when I work a lot. He love it when you know I'm getting paid. He like it when I work a lot. When I'm on a job. Probably cause he knows I'll never stay. He like it when I work a lot. He love it when you know I'm getting paid. He like it when I work a lot. Probably cause he knows I'll never stay. Boys love girls who don't give a fuck.